บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสตอนที่ สี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสในตอนที่ สี่ นะครับ ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนรู้กันไปในคาบก่อนกับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ คลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆต้องการตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ก็ให้น้องๆตรวจสอบความสัมพันธ์ของความยาวของด้านทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยม ถ้าความสัมพันธ์เป็นไปตาม c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแล้วก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าไม่เป็นไปตามความสัมพันธ์นี้ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับน้องๆ ในคาบเรียนนี้นะครับเพื่อนๆเราจะนำทฤษฎีในคาบเรียนนี้นะครับเพื่อนๆเราจะนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ได้เรียนกันไปแล้วมาใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์ทางคณิตศาสตร์แบบต่างๆกันดูครับ จากโจทย์กำหนดให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆมีส่วนของเส้นตรง เอ ดี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง บี ซี ที่จุด D ถ้า เอ บี ยาว สิบห้า เซนติเมตร บี ซี ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และ เอ ซี ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ดังรูป หนึ่ง จงหาว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเราจะรู้ว่ารูปสามเหลี่ยมใดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ได้อย่างไร ก็จากบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับที่กล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เพราะฉะนั้นจะได้ เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย และ บี ซี ยกกำลังสองเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า จากทฤษฎี C ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง จึงนำ เอ บี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสอง ถ้าได้ผลลัพธ์เท่ากับ บี ซี ยกกำลังสองแสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เอ บี ยกกำลังสองบวก บี ซี ยกกำลังสองได้ สองร้อยยี่สิบห้า บวก สี่ร้อย ได้เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เพื่อนๆจะเห็นว่า บี ซี ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ เอ บี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสองดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม บี เอ ซี เป็นมุมฉากครับ คำถามที่สองถามว่า จงหาความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ ดี เป็นเท่าไร เมื่อกำหนดให้ A ลบด้วย B ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองลบด้วย สอง เอ บี บวก B ยกกำลังสอง ให้ส่วนของเส้นตรง บี ดี ยาว x เซนติเมตร ความยาวของด้าน บี ซี เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง บี ดี บวกความยาวของส่วนของเส้นตรง ดี ซี ดังนั้นส่วนของเส้นตรง ดี ซี ยาว ยี่สิบห้า ลบด้วย x เซนติเมตร เรามาดูที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี กันครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ดี ที่มีมุม เอ ดี บี เป็นมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก จะได้ว่า เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ บี ดี ยกกำลังสองบวก เอ ดี ยกกำลังสอง แทนตัวเลขลงไปได้ สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก เอ ดี ยกกำลังสอง สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก เอ ดี ยกกำลังสอง ให้ เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย x ยกกำลังสองเป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปเรามาดูที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ ซี ดี ที่มีมุม เอ ดี ซี เป็นมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ดี ยกกำลังสองบวก ซี ดี ยกกำลังสอง แทนตัวเลขลงไปได้ ยี่สิบ ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ดี ยกกำลังสองลบด้วย ยี่สิบห้า ลบด้วย x ทั้งหมดยกกำลังสอง เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย ลบด้วย วงเล็บเปิด หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าสิบ x บวก x ยกกำลังสอง วงเล็บปิด เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ ลบ สองร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ x ลบด้วย x ยกกำลังสองเป็นสมการที่สอง สมการที่หนึ่งและสมการที่สองต่างมีค่าเท่ากับ เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากัน ดังนั้นสมการที่สองเท่ากับสมการที่หนึ่ง จะได้ลบ สองร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ x ลบด้วย x ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย x ยกกำลังสอง นำ x ยกกำลังสองมาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้ลบสองร้อยยี่สิบห้าบวก ห้าสิบ x เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นำ สองร้อยยี่สิบห้า มาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้ ห้าสิบ x เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า บวก สองร้อยยี่สิบห้า จะได้ ห้าสิบ x เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นำ ห้าสิบ มาหารทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้น x เท่ากับ เก้า นำค่า x เท่ากับ เก้า แทนในสมการที่ หนึ่ง ได้ เอ ดี ยกกำลังสอง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย เก้า ยกกำลังสอง จะได้ เอ ดี ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น เอ ดี เท่ากับ สิบสอง ดังนั้นความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ ดี เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรครับเพื่อนๆ คราวนี้เราจะมาลองตรวจคำตอบโดยใช้บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะครับเพื่อนๆ จากคำตอบส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาวเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร จากรูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม เอ ดี ซี เป็นมุมฉาก ดังนั้นจากบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า เอ ซี ยกกำลังสองต้องมีค่าเท่ากับ เอ ดี ยกกำลังสองบวก ซี ดี ยกกำลังสองจะได้ เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซี ดี ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ลบ เก้า ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ ซี ดี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก ยกกำลังสองหรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก และ เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย เอ ดี ยกกำลังสองบวก ซี ดี ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สองร้อยห้าสิบหก หรือเท่ากับ สี่ร้อย จะได้ว่า เอ ซี ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ เอ ดี ยกกำลังสองบวก ซี ดี ยกกำลังสองจริง แสดงว่าจากคำตอบส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาวเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ที่เราหาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ จากโจทย์ จากโจทย์ จากรูปที่กำหนดให้ รูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เราจะรู้ว่ารูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดได้ ก็ต่อเมื่อเราตรวจสอบความสัมพันธ์ของด้านทั้งสามด้านครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการหาความยาวของด้าน คิว อาร์ ซึ่งยังไม่ทราบค่าก่อนครับ จากรูปสามเหลี่ยม พี คิว เอส เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม พี เอส คิว เป็นมุมฉาก จะได้ พี คิว ยกกำลังสองเท่ากับ คิว เอส ยกกำลังสองบวก พี เอส ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไป ได้ ห้าสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ คิว เอส ยกกำลังสองบวก สี่สิบแปด ยกกำลังสอง นำ สี่สิบแปด ยกกำลังสองไปลบทั้งสองข้างของสมการ จะได้ คิว เอส ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าสิบ ยกกำลังสองลบด้วย สี่สิบแปด ยกกำลังสองจะได้ คิว เอส ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันห้าร้อย ลบด้วย สองพันสามร้อยสี่ จะได้ คิว เอส ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดังนั้น คิว เอส เท่ากับ สิบสี่ หน่วย เมื่อได้ความยาวของด้าน คิว เอส เราจะไปตรวจสอบความสัมพันธ์ของความยาวด้านทั้งสามด้านกันครับ เพื่อตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ จากรูปสามเหลี่ยม พี อาร์ เอส เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม พี เอส อาร์ เป็นมุมฉาก จะได้ พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ เอส อาร์ ยกกำลังสองบวก พี เอส ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไปได้ ห้าสิบสอง ยกกำลังสองเท่ากับ เอส อาร์ ยกกำลังสองบวก สี่สิบแปด ยกกำลังสอง นำ สี่สิบแปด ยกกำลังสองไปลบทั้งสองข้างของสมการ เอส อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าสิบสอง ยกกำลังสองลบด้วย สี่สิบแปด ยกกำลังสองจะได้ เอส อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยสี่ ลบด้วย สองพันสามร้อยสี่ จะได้ เอส อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย ดังนั้น เอส อาร์ เท่ากับ ยี่สิบ หน่วย เนื่องจากความยาวของด้าน คิว อาร์ เท่ากับ คิว เอส บวก เอส อาร์ ดังนั้น คิว อาร์ เท่ากับ สิบสี่ บวก ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบสี่ หน่วย พิสูจน์ พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ จะได้ พี คิว ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันห้าร้อย พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยสี่ และ คิว อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก พี คิว ยกกำลังสองบวก พี อาร์ ยกกำลังสองเท่ากับ สองพันห้าร้อย บวก สองพันเจ็ดร้อยสี่ หรือเท่ากับ ห้ พันสองร้อยสี่ เพื่อนๆจะเห็นว่า คิว อาร์ ยกกำลังสองไม่เท่ากับ พี คิว ยกกำลังสองบวก พี อาร์ ยกกำลังสองดังนั้นรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และจาก คิว อาร์ ยกกำลังสองมีค่าน้อยกว่า พี คิว ยกกำลังสองบวก พี อาร์ ยกกำลังสองดังนั้นรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมครับเพื่อนๆ จากโจทย์จากโจทย์ จากรูปบันไดยาว สิบห้า เมตรพาดที่ขอบหน้าต่างตึกหลังหนึ่งซึ่งสูง สิบสอง เมตร เมื่อพลิกบันไดไปอีกข้างหนึ่งบันไดจะพาดขอบหน้าต่างของตึกอีกข้างหนึ่งซึ่งสูง เก้า เมตรพอดี ขอบตึกทั้งสองอยู่ห่างกันกี่เมตร จากรูปนะครับเพื่อนๆเราสามารถสร้างแบบจำลองทางเรขาคณิตและกำหนดจุดได้แบบนี้ครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือระยะห่างระหว่างตึกทั้งสองเท่ากับความยาวของด้าน เอ บี รวมกับความยาวของด้าน บี อี จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม บี เอ ซี เป็นมุมฉากจะได้ บี ซี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ บี ยกกำลังสองบวก เอ ซี ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไปได้ สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ เอ บี ยกกำลังสองบวก สิบสอง ยกกำลังสอง นำ สิบสอง ยกกำลังสองไปลบทั้งสองข้างของสมการ จะได้ เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบห้า ยกกำลังสองลบด้วย สิบสอง ยกกำลังสอง จะได้ เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ดังนั้น เอ บี เท่ากับ เก้า เมตร จากรูปสามเหลี่ยม บี ดี อี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม บี อี ดี เป็นมุมฉาก จะได้ บี ดี ยกกำลังสองเท่ากับ บี อี ยกกำลังสองบวก ดี อี ยกกำลังสอง แทนความยาวของแต่ละด้านลงไปได้ สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ บี อี ยกกำลังสองบวก เก้า ยกกำลังสอง นำ เก้า ยกกำลังสองไปลบทั้งสองข้างของสมการ จะได้ บี อี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบห้า ยกกำลังสองลบด้วย เก้า ยกกำลังสองจะได้ บี อี ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย แปดสิบเอ็ด ได้ บี อี ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น บี อี เท่ากับ สิบสอง เมตร ขอบตึกทั้งสองอยู่ห่างกันเท่ากับ เอ บี บวก บี อี ซึ่งเท่ากับ เก้า บวก สิบสอง หรือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ เพื่อนๆคงเข้าใจการนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้ในการแก้ปัญหาและตรวจคำตอบแล้วนะครับ เราไปสรุปเนื้อหากับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ พบกันอีกแล้วนะครับน้องๆพี่อพอลโลจะสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้ให้ฟังนะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก และบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสอง ของความยาวของด้านอีกสองด้านแล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราสามารถนำเอาทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาและตรวจคำตอบของโจทย์ได้นะครับน้องๆ ก่อนหมดเวลากันไปในวันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ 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 ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ ถูกต้องครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ ถูกต้องครับ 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 ถูกต้องครับ
ทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ